วันนี้จะมาเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ครับล่าสุดนักท่องเที่ยวก็มีความชื่นชอบอย่างมากเลยนะกับการมาเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็มีการไปนั่งชม
อืม ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ
ต้นฉำฉายักษ์
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยนักท่องเที่ยวครับชาวต่างชาติแล้วก็ชาวไทยเขาไปนั่งเรือชมความงามของต้นฉำฉายักษ์กลางน้ำที่เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนตอนนี้ก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่แล้วครับในเขตอุทยานแห่งชาติศรีลานาครับ
อืม
นักท่องเที่ยวต่างตื่นตาตื่นใจครับที่ได้เห็นต้นฉำฉายักษ์สีเขียวขจี 5 ต้นครับแหมแผ่กิ่งก้านสาขาตั้งตระหง่านอยู่กลางน้ำลึกที่ลายล้อมไปด้วยต้นฉำฉาเล็กๆสวยงามภายในเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ครับที่เพิ่งเปิดได้เพียง
อืม
2 ปีแต่ปรากฏว่าได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเดินทางนั่งเรือเข้ามาเที่ยวชมความงามและพากันถ่ายรูปเช็คอินกับต้นฉำฉายักษ์สีเขียวที่เหมือนกับลอยอยู่บนผืนผิวน้ำครับ
ตามภาพคุณผู้ชมสวยจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของนายอานนท์กุลนินค่ะหัวหน้าอุทยานแห่งชาติศรีลานาได้กล่าวว่าต้นฉำฉายักษ์หรือจามจุรีกลางน้ำค่ะถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวอันซีนแห่งใหม่ซึ่งอุทยานค่ะเปิดให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาชมเป็นปีที่2แล้วโดยปีแรกค่ะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมามากถึง 5,500 คนส่วนปีนี้ค่ะคาดว่าจะเพิ่มมากขึ้นอีกในช่วงเวลาที่สวยงามที่สุดที่อยากแนะนำค่ะคือช่วงเช้ามืดตั้งแต่ตี 5ถึง6โมงเช้าซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พระอาทิตย์กำลังขึ้นจากขอบฟ้าและช่วงพระอาทิตย์กำลังตกกระทบน้ำมีฉากหน้าเป็นต้นฉำฉายักษ์ที่แผ่กิ่งก้านสวยงามนักท่องเที่ยวค่ะสามารถเดินทางมาได้ตลอดทั้งวันเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากหัวหน้าอุทยานแห่งชาติศรีลานนากันค่ะ
ครับจริงๆก็คือต้นฉำฉาหรือว่าเราเรียกว่าต้นจามจุรีกลางน้ำนะฮะก็เรา เปิดแหล่งท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติศรีลานนาเมื่อปีที่แล้วนะครับแล้วก็ ปีนี้ก็เป็นปีที่2แล้วนะครับปีที่แล้วนักท่องเที่ยว เป็นปีแรกที่ว่าค่อนข้างเยอะ ปีที่แล้วประมาณ 5,000 กว่า คนนะฮะที่มาเที่ยวที่นี่นะฮะ ก็เปิด ระยะเวลาจริงๆก็ ตั้งแต่1ตุลาจนถึงทั้งปีนะฮะแล้วก็หยุดเฉพาะช่วงเมษาพฤษภาจริงๆมันมีความสวยงามโดดเด่นเฉพาะตัวของมันเองนะครับก็คือ ตอนเช้าเช้าเลยก็คือ5 โมง 6 โมงจะเห็นแสงอาทิตย์ขึ้นนะครับแล้วก็ ตกกระทบน้ำแล้วก็ผ่านต้นฉำฉาต้นใหญ่แล้วก็ตอนเย็นเลยก็คือ5 โมง 6 โมงเย็น
ทั้งนี้ทางอุทยานแห่งชาติศรีลานนาก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมต้นฉำฉายักษ์ได้ตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2568 ไปจนถึงเดือนมีนาคม 2569 ครับหรือว่าช่วงที่น้ำขึ้นและน้ำลงและจะปิดในเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมสำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจครับสามารถที่จะสอบถามข้อมูลได้ที่อุทยานแห่งชาติศรีลานนาโทร 053 479 079 ครับ
คุณผู้ชมภาพสวยจริงๆค่ะต้องลองไปเห็น